ในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ หลายคนจำเป็นต้องออกจากงาน หลายๆคนก็จำเป็นจะต้องประชุมออนไลน์ทั้งวัน เพราะต้อง work from home จนเกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะหรือเราควรจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองสักที พลิกธุรกิจด้วยไอเดียกับจอนเฉลิมวงค์วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาเช็คอุณหภูมิของตัวเองด้วย 7 ข้อที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเราพร้อมที่จะทำธุรกิจของตัวเองแล้วหรือยัง เพราะอุดมการณ์แรงกล้าหรือเพราะเงิน หลายคนอาจจะอายนะครับที่จะบอกว่าทำเพราะเงิน แต่ผมว่าเป็นเรื่องปกติครับ การทำงานเพื่อเงินไม่ใช่เรื่องผิดเป้าหมายของเราอาจจะเป็นการทำงานเพื่อเลี้ยงปากท้อง ซื้อของที่ตัวเองพอใจอยากได้ อยากดูแลคนที่เรารักให้ดี คุณอาจจะทำเพราะความฝันที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือรู้สึกว่าทำไมเราต้องเหนื่อยทำงานให้คนอื่น มาทำของตัวเองดีกว่า หรือบางคนเห็นโอกาสทางธุรกิจเจ๋งๆ แล้วมั่นใจว่าทำไปแล้วปังแน่นอน ไม่ว่าคำตอบของคุณคืออะไร ผมอยากให้คุณตอบตัวเองอย่างชัดเจน และซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากๆ การตั้งคำถามแบบนี้นะครับจะเป็นการกระตุ้นให้เราเริ่มลงมือสร้างธุรกิจของตัวเองเนี่ยเร็วขึ้นเพราะหลายคนที่มีความต้องการแบบนี้อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่เราก็เริ่มคิดแล้วว่าเอาไว้ปีหน้า ผ่านไป1ปี2ปี3ปียังไม่พร้อมอ่ะมันก็จะผัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้ว มันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ พอคุณตอบคำถามของข้อที่1ได้แล้ว ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาลงรายละเอียดกันว่าเราควรจะทำอะไรต่อไป ถ้าคุณไม่รู้จะทำอะไร คุณอาจเริ่มเลือกจากสินค้าหรือบริการที่ตลาดต้องการก่อนก็ได้ เริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่าปัญหาของผู้บริโภคปัจจุบันคืออะไร แล้วเริ่มหาสิ่งที่สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาของเขาได้ วิธีการนี้จะทำให้คุณประเมินได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำสิ่งที่คุณสนใจเป็นสิ่งที่ตลาดต้องการจริงหรือเปล่า หากคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการทำอะไร สิ่งนั้นคือ passion ของคุณทันทีนะครับ แนะนำให้คุณเริ่มเขียนรายละเอียดของสิ่งนั้นให้ชัด แล้วลองประเมินว่าสิ่งนี้สามารถตอบโจทย์ หรือตอบปัญหาของลูกค้าในแง่ไหนได้บ้าง เพื่อช่วยให้คุณประเมินความต้องการของตลาดได้มากขึ้น สิ่งสำคัญอีกข้อคือการคิดว่าสินค้าของคุณเป็นสินค้าที่เป็นกระแสชั่วคราว หรืออยู่ยาวตลอดไป สิ่งนี้จะเป็นตัวกำหนดเลยครับว่าธุรกิจของคุณมีแนวโน้มที่จะอยู่ในตลาดได้นานมากพอหรือเปล่า บางครั้งเราอาจจะเจอสิ่งที่เราชอบหรือเราสนใจนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคไม่ได้ต้องการ หรือในตลาดเนี่ยมีสินค้าหรือบริการที่ดีมากอยู่ในตลาดอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าของเราดีบวกกับแผน marketing ที่มีไอเดียที่ดีเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จมีสูงครับ ข้อนี้นะครับเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมองข้าม ลองคิดดูว่าเมื่อคุณออกจากงานแล้ว แล้วต้องเริ่มสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบทั้งการดำรงชีวิตอยู่ของตัวเอง และค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นทำธุรกิจ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่ามีภาระหนี้สินมากน้อยแค่ไหน พ่อแม่รวยมากแค่ไหน ที่จะให้เงินกู้เราโดยไม่คิดดอกเบี้ยได้ นี่คือเหตุผลนะครับที่แต่ละคนมีความสามารถในการรับความเสี่ยงไม่เท่ากันที่ข้อนี้สำคัญเพราะเมื่อเรากังวลกับเรื่องส่วนตัวมากเกินไป มันมีความเป็นไปได้ครับที่เราจะโฟกัสกับงานของเราได้ยากขึ้น burnout ได้ง่ายขึ้น เรียกว่าเครียดทั้งงาน เครียดทั้งเรื่องส่วนตัวเลยนะครับ ถ้าตัวเรามีความพร้อมในระดับหนึ่งก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องชีวิตส่วนตัวมากเกินไป อาจจะทำให้เราโฟกัสกับธุรกิจของเราได้มากขึ้นทำให้เราสร้างธุรกิจได้สำเร็จง่ายขึ้นครับ นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดคือคุณสามารถรับการขาดทุนได้ที่เท่าไหร่ คุณโอเคไหมกับการลงทุนที่ต้องขาดทุนเยอะมากๆในช่วงแรกที่ธุรกิจของคุณยังไม่ออกดอกออกผล และคุณโอเคไหมถ้าต้องลงทุนเพิ่มทุนหากตอนนั้นขาดทุนอยู่ เพื่อให้ธุรกิจยังดำเนินต่อไปได้ สิ่งหนึ่งที่เจฟเบโซเจอระหว่างการปลุกปั้น Amazon เนี่ยคือการขาดทุนมหาศาลครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขาดทุนจาก Fire Phone มูลค่ากว่า 170 ล้านเหรียญ Living Social อีกกว่า 175 ล้าน และอีกมากมาย แต่ด้วยอุปนิสัยที่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียทำให้เขาไม่เคยหยุดและมุ่งไปข้างหน้า จนกลายเป็น Amazon.com ในทุกวันนี้ เจฟ เบโซสมองความล้มเหลวเป็นสิ่งที่คู่กับนวัตกรรม และเขามองเรื่องราวดีๆ จากการล้มเหลวเสมอ ตรงกับแนวคิดที่หลายๆคนนะครับ พูดว่า you never fail you just learn something new โอกาสมาพร้อมความเสี่ยงนะครับ อย่างที่หลายๆ คนเคยพูดว่า high risk high income แต่ถ้าเรามั่นใจเราคิดว่าเราเห็นโอกาสของการทำธุรกิจแล้วมันปังแน่นอนเนี่ยลงมือเลยครับ เพราะก็จะมีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างสูง ถ้ามันล้มเหลว เราก็ออกช่องทางธรรมชาติได้ครับ ข้อนี้เป็นการประเมินรายได้ที่คุณน่าจะได้จากการขายสินค้าหรือบริการของคุณ บางตลาดใหญ่มากจน SMB หรือ Small Medium Business หลาย ๆ เจ้ามองว่ายังไงก็ยังมีที่ให้เขาขาย ถึงแม้ขายได้สัก 0.1% ของทั้งตลาดก็ได้รายได้มหาศาลมากพอสำหรับธุรกิจของเขา พฤติกรรมผู้บริโภค แนวโน้มของกลุ่มเป้าหมาย เทรนด์จากต่างประเทศล้วนเป็นสิ่งสำคัญ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศโลกที่1นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศโลกที่1เนี่ยมีแนวโน้มสูงครับที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสให้เราได้ศึกษา เคสต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆ ในเชิงธุรกิจนะครับ แล้วก็ดูมิติของผู้บริโภคด้วยเนี่ยเราอาจจะเห็นเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าก่อนที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ ตัวอย่างเช่น IKEA แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ยักษ์ใหญ่จากสวีเดน ที่เข้ามาตีตลาดเฟอร์นิเจอร์ DIY ด้วยกลยุทธ์ดีไซน์ดี คุณภาพพอทน ราคาถูก หรือที่เขาเรียกว่า White Ocean นะครับ เพื่อเจาะตลาดกลุ่มวัยรุ่น และวัยเริ่มทำงานที่มีอายุต่ำกว่า 30 ปีโดยเฉพาะ ซึ่งเทรนด์นี้เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกับพวกเด็กมหาวิทยาลัยนะครับที่ซื้อของเข้าหอพัก พอเรียนจบก็พร้อมจะทิ้งเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้เพื่อกลับไปอยู่บ้านหรูกับพ่อแม่ โดยสมัยก่อนตลาดเฟอร์นิเจอร์ของไทย ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ใหญ่ที่แต่งงานแล้ว กลุ่มแม่บ้านหรือพ่อแม่ของเรานั่นเอง เปลี่ยนขนบธรรมเนียมจากการซื้อเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง ที่ต้องมีบริการส่งถึงบ้านกลายเป็น DIY เลือกจากในกล่องนะครับแล้วหยิบออกจากโกดังเอง สร้างความสนุกสนานให้กับกลุ่มลูกค้าวัยรุ่น ซึ่งการที่อีเกียเข้ามาในประเทศไทย ถือเป็นครั้งแรกที่ตลาดเฟอร์นิเจอร์ได้ถูกขยายเข้าสู่กลุ่มวัยรุ่นนะครับจนเทรนด์การแต่งห้องงบประหยัดเติบโตอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ ยิ่งในช่วงโควิด เราจะเห็นเลยครับว่าคนนิยมแต่งห้องมากขึ้นนะครับเพราะ work from home หลังจากที่คุณตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะลงสนามแข่งขันในธุรกิจนี้เนี่ยคุณก็จะต้องมาศึกษาแล้วครับว่าใครที่เป็นคู่แข่งรายใหญ่ของเรา ใครที่เป็นคู่แข่งรายย่อยของเรา และใครที่เป็นคู่แข่งที่แท้จริงของเรา ในฐานะแบรนด์ที่เพิ่งสตาร์ทอัพเราก็ต้องศึกษาเขาเป็นพิเศษนะครับเพราะเขาเป็นคู่แข่งโดยตรงของแบรนด์เรา ส่วนแบรนด์ที่เป็น leader เนี่ยเราก็ดูเป็นกรณีศึกษาเอาไว้ มีคนเคยบอกผมครับว่าอย่าไปมองแบรนด์ที่เป็น leader อย่าคิดไปแข่งกับเขา เพราะว่ามันเหมือนเราเอาตาเนี่ยจ้องพระอาทิตย์จ้องไปก็แสบตาเปล่าๆนะครับยังไงเราก็สู้ไม่ได้ พลังเขาเยอะเงินทุนเขาเยอะนะครับในฐานะที่เป็นแบรนด์สตาร์ทอัพอย่างเราเนี่ยไม่มีทางสู้ leader แบบนั้นได้ ผมว่าเราค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆ ขยับคู่แข่งของเราขึ้นไปจนวันหนึ่งข้างหน้านะครับใครจะรู้แบรนด์เล็ก ๆ อย่างเราโตพอที่จะสู้กับแบรนด์ที่เป็น leader ได้ก็ได้ครับ ที่สำคัญอีกข้อนะครับคือถ้าคู่แข่งของคุณเนี่ยเป็นคนที่ครองตลาดอยู่ เราก็ต้องมาดูนะครับตัวเราเองว่าเรามีจุดแข็งที่แตกต่างที่แบรนด์อื่นไม่มีอะไร และนั่นแหละครับก็คือ key selling point ของแบรนด์เรา แข่งคุณภาพเรื่องสินค้าและบริการแล้ว อย่าลืมแข่งเรื่องแบรนด์ด้วยนะครับ ไม่ต้องรอพัฒนาสินค้าให้ดีให้เสร็จก่อน ค่อยมาพัฒนาแบรนด์นะครับทำควบคู่กันไปได้เลย เราอาจจะเห็นพัฒนาการด้านใดด้านหนึ่งเป็นแนวทางให้ธุรกิจไปเลยก็ได้ อย่าลืมนะครับ ถ้าสินค้าเราไม่ต่างจากคู่แข่งมาก หรือกลุ่มเป้าหมายสามารถใช้แบรนด์ไหนทดแทนกันก็ได้ เรื่องของการทำแบรนด์นี่แหละครับ ที่จะทำให้ลูกค้าเลือกซื้อเรา ผมเคยทำน้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งน้ำดื่มเนี่ยก็เป็นสินค้าประเภทที่สามารถหายี่ห้อไหนทดแทนก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตตั้งใจจะซื้อน้ำดื่มสักยี่ห้อหนึ่งเนี่ยพอเราไปถึงซูเปอร์ปรากฏว่าน้ำดื่มยี่ห้อที่เราตั้งใจจะซื้อเนี่ยหมด ผมเชื่อว่าเกือบ 100% เลยแหละเราไม่มีทางเดินออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นมือเปล่าแน่นอน เราจะต้องหยิบน้ำดื่มสักยี่ห้อหนึ่งครับติดมือกลับมา พอเจอการทำสินค้าที่เป็นประเภทที่ทดแทนกันได้หมดแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งคิดเพื่อที่จะหาจุดแตกต่าง นั่นคือเรื่องของ branding แล้วนะครับ เพราะตัวสินค้าเองทุกน้ำดื่มกินได้เหมือนกัน ใสเหมือนกัน ได้รับรองมาตรฐานการผลิตเหมือนเหมือนกันจนกระทั่งผมไปเจอนะครับการรับรองการผลิตของน้ำดื่มยี่ห้อนี้ หลาย ๆ ยี่ห้อก็มี แต่ไม่เคยมียี่ห้อไหนหยิบขึ้นมาพูด เราก็เลยหยิบจุดพูดของเรื่องการได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตของน้ำดื่มยี่ห้อนี้จากต่างประเทศขึ้นมา จนทำให้ยอดขายของน้ำดื่มยี่ห้อนี้กลายเป็นอันดับหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับพันกายาแบรนด์ชุดนอนชื่อดังเลยนะครับ ตอนนี้ที่ยังเป็นกระแสอยู่เนี่ยจับพฤติกรรมของคนอยู่บ้านนะครับ คนส่วนมากเจอเรื่องของ pandemic work from home บ้าง stay home บ้างนะครับพันกายาก็เลยมุ่งผลิตชุดนอนราคาแพง เนื้อผ้าดีนุ่มใส่สบายนะครับ คุณภาพดีมาก และที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะลดการสร้างขยะได้ด้วย เรื่องนี้เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะครับ ต้นทุนที่เราคำนวณไว้อาจมีปัจจัยที่ทำให้เพิ่มขึ้น และเราควบคุมไม่ได้นะครับ ความเสียหายคือราคาขายที่เราตั้งไว้อาจทำให้ได้กำไรไม่เพียงพอ เราจะเห็น Search Result มากมายนะครับในอินเทอร์เน็ตพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ บางทีทุนสูงเลยตั้งราคาแพง แต่แพงไปก็ไม่มีคนซื้ออีก เราก็จำเป็นที่จะต้องขายในราคาตลาดคำถามคือราคาตลาดที่ว่าเนี่ยจะเพียงพอให้เราได้กำไรไหม หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าเราอยากขายอะไร เรารีวิวตลาด เรารีวิวคู่แข่ง ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะคำนวณต้นทุนที่แท้จริงของเรา ย้ำว่าทั้งหมดนะครับมีต้นทุนของการผลิตสินค้า ต้นทุนของการทำการตลาด ต้นทุนของการนำสินค้าเข้า distributor ห้างต่างๆ หรือต้นทุนในการเอาสินค้าเราเข้าไปใน e-commerce platform ด้วย ย้ำนะครับว่าทุกอันต้องถูกคำนวณอยู่ในต้นทุนของเรา ไม่ควรมาตกม้าตายด้วยคำว่าคิดไม่ถึงนะครับ หลายครั้งที่เราเห็นผู้ประกอบการหรือธุรกิจที่ขายดี แต่ยิ่งขายยิ่งขาดทุน ยิ่งขายยิ่งเจ๊งนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราได้ตั้งราคาขายในตลาดที่ผู้บริโภคหรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยรับรู้ไปแล้ว เราไม่สามารถไปเปลี่ยนราคาเป็นราคาใหม่ที่ทำให้เรากำไรได้นะครับในภายหลัง นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้เราต้องพยายามขยายธุรกิจ เพราะการมีสินค้าหรือรูปแบบบริการที่หลากหลาย จะทำให้เราสามารถเพิ่มโอกาสในการออกสินค้าใหม่ๆนะครับ แล้วเราสามารถตั้งราคาที่สร้างกำไรได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปคอยแก้ปัญหากับสินค้าหรือราคาสินค้าที่เราตั้งไปแล้วก่อนหน้านี้ ข้อนี้คือข้อที่สำคัญที่สุดเหมือนกันนะครับ เพราะหลังจากที่เราประเมินทุกสิ่งทุกอย่างได้มากมายแล้วมีข้อมูลเพียบพร้อมแล้วเนี่ยเราตัดสินใจแล้วว่าที่จะทำหรือไม่ทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยมีหลายธุรกิจนะครับที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนที่จะไม่มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จเนี่ยแต่ก็ประสบความสำเร็จได้ผมเชื่อว่านั่นคือความเชื่อมั่นครับของคนที่คิดที่จะทำธุรกิจ มีความมั่นใจ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความวิริยะอุตสาหะนะครับที่ถึงแม้เจออุปสรรคอะไรต่างๆ มากมาย ระหว่างทางไม่ท้อถอยยังคงมุ่งมั่นเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นในอนาคตข้างหน้านะครับแล้วก็ทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จได้ครับ เรื่องดวงก็มีส่วนนะครับ เรื่องการรู้จักฉกฉวยโอกาส การเห็นโอกาสแล้วคว้ามันไว้ก็มีส่วนนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ Artist Course นะครับ Artist ที่ออกแบบตัวละคร character อันนึงขึ้นมาตัวการ์ตูนนะครับที่มีแค่ตา XX มีกระดูกเสียบหูไขว้กัน มีกางเกงและถุงมือมิกกี้เมาส์เท่านั้นแหละ จาก artist จนๆ คนหนึ่งที่นอนอยู่ในรูหนูนะครับที่ไชน่าทาวน์จนมีสตูดิโอในบรุกลินใหญ่โตออกแบบโดย Wonderwall ก็เป็นไปได้ด้วยความมั่นใจนี่แหละครับ ปรัชญาอันนึงนะครับที่น่าสนใจมากๆ believe the impossible is possible กล่าวโดยเกลนคีน character animator ชาวอเมริกันชื่อดังนะครับ เป็นผู้ให้กำเนิด The Little Mermaid Beauty and the Beast และ Aladdin และอีกมากมาย ก็ประสบความสำเร็จมากมายด้วยจินตนาการและความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองสร้างสรรค์นี่แหละครับ และทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังนี้เนี่ยก็ลองเอามาถามตัวเองก่อนจะเริ่มทำธุรกิจก็ได้นะครับ หรือถ้าบางคนที่มีทุนหนาอยู่แล้วเนี่ยถาม 7 ข้อนี้เสร็จไม่ต้องตอบสักข้อเลยก็ได้ ลงมือทำไปเลย เพราะเรามีทุนอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูและสะสมจนครบทั้ง 7 ข้อเหมือนดราก้อนบอลอย่าลืมกด subscribe นะครับ ขอบคุณครับ